สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับช่องร้านค้าบ้านนอกอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาทำสมุดบัญชีนะคะ รายรับรายจ่ายประจำร้านค้าของเราค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็เตรียมสมุดนะคะที่จะมาทำนะคะ แล้วก็ปากกาแดงค่ะปากกาน้ำเงินนะคะแล้วก็ไม้บรรทัดค่ะเพื่อนๆได้อุปกรณ์มาครบแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆมา ดูตัวอย่างนะคะว่าจะตีเส้นยังไงนะคะก็ เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะมี6ช่องนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพามาทำเลยนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็เนี่ยค่ะ เอาตัวนี้นะคะเป็นตัววัดนะคะให้มันเสมอกันนะคะเพื่อนๆทำช่องนะคะ ช่องแรกจะเป็นวันเดือนปีนะคะก็1นิ้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะแล้วก็ จุดไว้นะคะ1นิ้วด้านล่างด้านบนนะคะ ค่ะแล้วก็ ขีด ตีเส้นให้สุดเลยนะคะ นี่ค่ะ ช่องแรกก็ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ค่ะช่องที่2นะคะก็จะเป็นรายการนะคะแล้วก็เอาตั้งแต่เลข1ถึงเลข3นะคะ1 2 3นะคะตรงนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็ตีเส้นให้สุดนะคะแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นพวกรายช่องรายรับรายจ่ายนะคะ ก็ตีไปอีก4ช่องนะคะ1 2 3ตรงนี้ก็จะเป็นยอดคงเหลือนะคะเพื่อนๆ 1 2 3ช่องนี้จะเป็นรายรับค่ะ ช่องนี้ก็จะเป็นรายจ่าย แล้วก็ ยอดคงเหลือนะคะ ช่องสุดท้ายก็จะเป็นหมายเหตุนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาเขียนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นวันเดือนปีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการนะคะ รายรับ รายจ่าย คงเหลือ ตรงนี้ก็จะเป็นหมายเหตุนะคะ เอาไว้ลงช่องเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ ทางร้านก็จะเป็นหัก 10% นะคะเพื่อนๆ ก็ไว้ใส่กำไรก็ได้ ตรงนี้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใส่อะไรที่เพื่อนๆต้องหมายเหตุไว้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำง่ายไหมคะเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง เอาไปใช้ที่ร้านได้นะคะ รายรับ-รายจ่ายตรงนี้ก็จะทำให้เรารู้นะคะว่าวันหนึ่งเราขายได้เท่าไหร่นะคะ ลงอะไรบ้าง โดยที่ไม่ต้องมาเขียนใส่กระดาษยิบย่อยนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นสรุปยอดรายรับ-รายจ่ายของเราเลยนะคะ แต่ละเดือน หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาวร้านค้าบ้านนอกด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ค้าบ้านนอกด้วยนะคะ ฝากร้านค้าบ้านนอกด้วยค่ะ ช่องเล็กๆช่องนี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ